มาค่ะนักเรียน เรามาศึกษาเกี่ยวกับการเขียนแบบไฟฟ้าด้วยคอมพิวเตอร์ด้วยโปรแกรม AutoCAD กันค่ะ แต่ก่อนที่จะเข้าสู่ใบงานนะคะ ครูก็อยากจะอธิบายในส่วนที่เกี่ยวข้องก่อนดังต่อไปนี้ค่ะ อันแรกครูก็จะพูดถึงในเรื่องของเออการใช้งานคีย์บอร์ดก่อนเลยนะคะ การใช้งานคีย์บอร์ดเนี่ย อันนี้เป็นปุ่ม Escape มีไว้สำหรับยกเลิกคำสั่งค่ะ อันนี้เป็นปุ่มสำหรับเปลี่ยนตัวอักษรไทยอังกฤษไอ้ที่มันเป็นตัวหนอนเนี่ยนะคะ ปุ่มชิวเนี่ยนะคะ อันนี้เป็นปุ่ม Enter ค่ะ Enter มีสองที่ เอาไว้สำหรับสั่งว่าทำงานได้แล้วประมาณนั้นนะคะ ทีนี้ถ้าพูดถึงปุ่ม Enter เนี่ย นักเรียนจะเห็นว่ามันเป็นสัญลักษณ์แบบนี้ ก็คือมีขีดเป็นหักหักฉากเป็นลูกศรนะคะ นั่นหมายความว่าถ้าหากว่าในเอกสารของครูเนี่ย ไปเจอขีดหักฉากเป็นลูกศรน่ะความหมายก็คือกดปุ่ม Enter เป็นอย่างไรหักฉากเป็นเป็นลูกศรอันนี้ค่ะเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดไปเจอในเครื่องหมายในเอกสารของครูใช้เครื่องหมายนี้ ความหมายก็คือ เป็นการกดปุ่ม Enter เนี่ยคือการกดปุ่ม Enter นะคะ เข้าใจตามนี้นะคะ ต่อไปพูดถึงเมาส์ค่ะ เมาส์การใช้งานของเมาส์เนี่ยพอเวลาใช้งานมันก็จะมีใช้อยู่สามจุด จุดแรกนะคะ เมาส์ตรงนี้ นี่คือคลิกเมาส์ซ้าย หรืออาจจะใช้คำว่าคลิกเมาส์ครูก็คือตรงนี้นะคะ ถ้าสำหรับคนมือขวาตรงนี้ก็จะเป็นนิ้วชี้ อันนี้คลิกขวาค่ะ เพราะมันอยู่ด้านขวามือนะคะ อันนี้เป็นคลิกขวา คลิกซ้ายกับคลิกขวาเนี่ยมันจะใช้งานแตกต่างกัน ไอ้ตรงตำแหน่งซ้ายเนี่ย ถ้าคลิกทีๆเร็วๆสองครั้ง เราเรียกมันว่า double click นะคะ สรุปว่าที่นี่มีคลิกมี double click อันนี้คลิกขวาค่ะ ส่วนตรงนี้เป็นล้อหมุน ล้อหมุนเนี่ย ถ้าเราหมุนไปด้านหน้าก็จะเป็นการซูมขยายภาพหรือวัตถุที่เราสร้างอยู่บนจอเนี่ยให้มันโตขึ้น ถ้าหมุนมาข้างหลังก็เป็นการหดภาพ ก็คือ zoom in zoom out แต่ถ้าหากว่าเรากดปุ่มตรงนี้ค้างนะคะ กดตรงปุ่มล้อหมุนที่ตัวเมาส์เนี่ยค้าง แล้วลากเมาส์ไปด้วย ซ้ายขวาบนล่างก็แล้วแต่ ก็จะเป็นการแพนภาพคำว่าการแพนภาพคืออะไร นี่คือการแพนภาพสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ นักเรียนคงเคยเห็นอยู่บ้างแล้วในไอโปรแกรมต่างๆนะคะ ถ้าเป็นรูปมือเนี่ยก็คือการแพนภาพ อ่าโอเคค่ะ ทีนี้หลังจากที่เรารู้จักเมาส์รู้จักคีย์บอร์ดแล้ว ครูก็จะแนะนำเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวโปรแกรม AutoCAD นะคะอ่าเรามาดูการเข้าสู่โปรแกรม AutoCAD วิธีการเข้าสู่โปรแกรม AutoCAD ครูใช้ AutoCAD สองพันเจ็ด ตัวนี้นะคะ เพราะว่ามันใช้ทรัพยากรไม่มาก ดับเบิลคลิกเข้าไปค่ะ ติดตั้งแล้วดับเบิลคลิกเข้าไป หน้าจอของตัวโปรแกรมก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ มีอะไรบ้างอยู่บนหน้าจอ อันดับแรกแถบด้านบนก็จะบอกให้รู้ว่านี่ชื่อโปรแกรม AutoCAD ชื่อไฟล์ว่า drawing หนึ่ง นามสกุล ดี ดับเบิลยู จี ถ้าหากเซฟไฟล์มันก็จะขึ้นชื่อไฟล์ที่เราเซฟไว้ด้านบนนะคะ ตรงนี้เป็นแถบเมนู ในรายการเมนูก็จะมีรายการให้เราเลือกอีกเยอะเลยนะคะ ไอแถบเมนูเนี่ย ที่เราจะใช้บ่อยๆ ก็มีไฟล์มี Edit นะคะ วิวก็อาจจะใช้บ้างนะคะในการปรับแต่ง toolbar นะคะ Format อันนี้จะใช้บ่อยในการเซตค่าต่างๆ เกี่ยวกับการวาดภาพต่างๆ หรือสร้างวัตถุบนจอพื้นที่ background ดำเนี่ยเมนู draw นะคะ นี่ draw นี่ก็เมนู draw เหมือนกันนะคะ อันนี้เมนู modify อันนี้ก็เมนู modify เหมือนกันแถบนี้นะคะ สรุปง่ายๆ นี่เป็นแถบเมนู ถ้ามันมีรายการเป็นดำๆสามเหลี่ยมแบบนี้หมายความว่ายังมี choice ให้เลือกอีกหลายรายการในเมนูนี้นะคะอ่าอันต่อมาแถบเครื่องมือที่อยู่บนหน้าจอ อะไรบ้างที่ควรจะมี ครูขอลากแถบเครื่องมือออกมาวางไว้ในพื้นที่ background ดำเพื่อให้เห็นชื่อของแถบเครื่องมือนะคะ อันนี้คือแถบเครื่องมือ Standard อันต่อมานะคะที่ครูอยากจะลากมาวางไว้ให้เธอเห็น อันนี้แถบเมนู Draw นะคะ นี่เห็นไหม Draw ที่นี่มีเมนู นี่ก็มีแถบเมนูเหมือนกัน เป็นปุ่มเครื่องมือ อ่า อันนี้เป็น Modify ค่ะ นะคะ Modify มีที่นี่ มีแถบเครื่องมือที่ Modify ที่เราเลือกมา นี่ก็มี Modify เหมือนกัน เอ๊ะ มันเหมือนกันไหม พอเวลาใช้งานสมมุติ Modify ที่นี่มี Erase เห็นไหมคะ Erase ก็คือลบ มีสัญลักษณ์ยางลบ ที่นี่ก็มีเหมือนกันนะคะ แต่มันอาจจะมีบางอันหายไป ที่นี่มีมากกว่า ก็เพื่อความสะดวกในการใช้งาน เราก็อาจจะเลือกใช้ที่แถบเมนูพวกนี้นะคะ อันที่ควรจะมีก็คือ Snap ค่ะ Object Snap ควรจะมีอยู่บนหน้าจอ อันนี้เป็น Layer ค่ะ ควรจะมีค้างอยู่ไว้บนหน้าจอ ถึงยังไม่ได้ใช้ในใบงานแรก แต่ใบงานอื่นๆต้องใช้ เพราะนั้นเรียกมาไว้ให้คุ้นเคย อันนี้เป็นสไตล์ แล้วก็อันข้างหลังนี้ก็จะเป็นแถบ Property นะคะ ส่วนอันนี้เป็นด้านขวามือสุดขณะนี้ อันนี้เป็น Dimension Dimension เกี่ยวกับการกำหนดขนาด อันไหนที่เรายังไม่ใช้คลิกเมาส์ขวาปิดไปค่ะ นะคะ อันที่ควรจะใช้ก็จะมาอยู่บนจัดไว้บนหน้าจอเพื่อความสะดวกในการคลิกปุ่มเพื่อเลือกใช้งาน เอาค่ะ ครูจะเรียก ครูจะเอาแถบเครื่องมือไปวางไว้ให้ถูกที่ Standard ควรไปอยู่ด้านบน ตามด้วย Layer อ่า Layer นะคะ ตามด้วย Style นะคะ ตามด้วย Property อันนี้ควรจะอยู่ด้านบนนะคะ อ่า เมนู Draw อยู่ซ้ายค่ะ Modify ซ้ายค่ะ Object Snap ขวาค่ะ ลากไปไว้ขวานะคะ อ่า จัดเรียบร้อยแล้ว แถบเครื่องมือ รายละเอียดนี้มันจะอยู่ในใบงานที่หนึ่ง ซึ่งเดี๋ยวครูไว้จะพูดอีกทีหนึ่ง ขณะนี้ให้รู้จักว่า toolbar มันอยู่ที่ไหน ถ้าเราอยากได้ toolbar มากกว่านี้ วิธีการง่ายๆ เอาเมาส์ไปคลิกขวาที่ปุ่มเครื่องมือ คลิกขวา อยากได้ toolbar อะไร ยกตัวอย่างเช่น อยากได้ toolbar ที่เกี่ยวกับ Dimension ที่เราลบไปนะคะเอา Dimension อยู่ที่ไหน คลิกที่ด้านหน้าเอา Dimension มาแล้วนะคะ แล้วเราก็ลากไปวางไว้ ถ้าไม่ต้องการก็ลากออกมาแล้วคลิก ลากออกมาแล้วก็คลิกกากบาทปิดไป ที่หน้าจอนะคะ เราก็จะเห็นว่ามีปุ่มที่เราจะต้องใช้ก็คือโมเดลนะคะ เราจะใช้งานที่โมเดล งานนี้ Layout ไม่ใช้นะคะ เหตุผลเพราะว่าโมเดลเนี่ยสามารถสร้างงานได้ครบ สามารถพลอตออกไอที่กระดาษได้เรียบร้อย เพราะนั้นเรายังไม่ศึกษาเรื่องของ Layout ค่ะ เมื่อเราใช้งานโมเดล โมเดลตรงนี้ก็จะกดบุ๋มอยู่นะคะ แต่ถ้าเราใช้เป็น Layout มันก็จะโมเดลมันก็จะไม่ขึ้นนะคะ เพราะนั้นครูบอกแล้วว่าเราใช้โมเดล ด้านล่างตรงนี้เป็นอะไร มีตัวคำว่า command นะคะ ตรงนี้เราเรียกมันว่าบรรทัดคำสั่ง command แปลว่าคำสั่ง เราเรียกมันว่า command line ทุกอย่างที่สั่งการจะอยู่ใน command line ยกตัวอย่างเช่น ครูต้องการจะสร้างเส้นตรง ครูเอาเมาส์ไปค้างที่ปุ่ม toolbar เห็นไหมคะ มันก็จะมี tooltip โผล่มาให้ ไอ้ tooltip ที่ว่าเนี่ยมันจะขึ้นคำว่า line เห็นไหมคะ line L I N E line tooltip ก็คือบอกให้รู้ว่านี่คือปุ่มคำสั่ง line อ่ะครูคลิกปุ๊บเนี่ยมันก็จะบอกว่า line specify first point โปรดเลือกจุดแรกที่จะสร้างเส้นตรงอ้าวเลือกจุดแรก คลิกต่อไปเอาคลิกต่อไป คลิกต่อไป ทั้งหมดที่เราสั่งมันจะอยู่ใน command line เห็นไหมคะ line specify first point first point อะไรต่างๆ อยู่ในนี้หมดเลย ถ้าบรรทัดคำสั่งมันมีมากเกินพื้นที่วาดเราน้อย ถ้าคำสั่งตรงนี้น้อยเกิน เราก็จะไม่รู้ว่ามันสั่งอะไร เพราะฉะนั้นครูแนะนำว่ามีสี่บรรทัดค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ครบแล้วสี่บรรทัด เอาแค่นี้ ด้านล่างนี้โชว์อะไร มีตัวเลขเห็นไหมคะ ตัวเลขตรงนี้มันจะบอกให้เรารู้ว่าแกน x และแกน y ตำแหน่งเมาส์บอกให้รู้ตำแหน่งเมาส์เห็นไหมคะ พอครูลากเมาส์ไปมันก็ขยับตำแหน่งตามไป ให้รู้ว่าขณะนี้อยู่ที่ x เจ็ดร้อยห้าสิบหก และอยู่ที่ y เก้าร้อยสี่สิบสาม ลาก x เจ็ดร้อยห้าสิบหก กับ y เก้าร้อยสี่สิบสาม มาตัดกัน คือตำแหน่งเมาส์ของครูตรงนี้ นี่ นี่คือ ห้า x ห้าร้อยห้าสิบ และ y สองร้อยแปดสิบหก นี่ ยู ซี เอส icon ตัวนี้เรียกว่า ยู ซี เอส icon เป็นตัวบอกให้รู้ว่าแกน x อยู่แนวนี้ แกน y อยู่แนวนี้นะคะถ้าหากว่าเราเปิดไฟล์ผิด แล้วมันไม่เจอ ยู ซี เอส icon แบบนี้ background หลังไม่เป็นแบบนี้ ยกตัวอย่างเช่นเราเปิดไฟล์มา new file เนี่ย เราไปเปิด เอ แคด สาม ดี แบบเนี้ย มันก็จะเป็นการวาดภาพ สาม มิติ ซึ่งงานนี้เราใช้ AutoCAD แค่ สอง มิตินะคะ สอง มิติก็จะมีแค่แกน x แกน y ไม่มีแกน z อันนี้มันมีแกน z มาด้วย เพราะนั้นไม่เอา ครูไปเปิดใหม่ค่ะ new เอ แคด ตัวนี้ค่ะ เอา เอ แคด ตัวนี้นะคะ ถ้าเปิดมาแล้วต้องเป็น เอ แคด ตัวนี้ค่ะ Open ค่ะ ก็จะเป็น background ดำ มีแค่แกน x แกน y ข้างล่างนี้คืออะไร คือแถบสถานะ ยู ซี เอส เอ่อ แถบสถานะนะคะ ไม่ใช่ ยู ซี เอส icon แถบสถานะที่บ่งบอกให้รู้เราใช้อะไรบ้าง เราใช้ Ortho ค่ะ เราใช้ Auto Object Snap ตัวนี้นะคะ ที่เราจะใช้บ่อยๆ อ่ะ มาดูรายการแรก Ortho ใช้ทำอะไร ไอ Ortho Mode เนี่ย มันจะช่วยในการล็อกแนวนอนแนวตั้ง ยกตัวอย่างเช่น ครูใช้คำสั่ง line เพื่อสร้างเส้นตรง ครูคลิกเมาส์ specify first point คลิกเมาส์จุดแรก จุดแรก อ้าว ครูลากไป next point อ่า จุดที่สอง อ่า เรียบร้อยนะคะ จุดที่สอง ถ้าครูลากไปอีกนะคะ next point จุดต่อไป next แปลว่าต่อไป จุดที่สาม มันก็จะเป็นแบบนี้ ขณะนี้ ortho ยังไม่ on เอาครูคลิกให้ ortho on ขณะนี้ ortho on แล้ว เมื่อ ortho on มันก็จะเป็นแนวนอน แนวตั้งอย่างเดียว ไม่เป็นแนวอื่นนะคะ โอเค ได้รูปที่เป็น ถ้าสร้างคำสั่งลายไม่ใช้โหมด ortho มันก็จะไปตามทิศทางที่เราลากเมาส์ แต่ถ้า ortho on เมื่อไหร่นะคะ กดบุ๋มลงไปเมื่อไหร่ มันก็จะเป็นแนวนอนแนวตั้งเท่านั้น เก้าสิบ องศา หนึ่งร้อยแปดสิบ สองร้อยเจ็ดสิบ สามร้อยหกสิบ อะไรเนี่ย แนวนี้ แนวนอนแนวตั้งเท่านั้น อีกอันนึงที่จะใช้บ่อยก็คือ Object Snap ตัวนี้ แต่ก่อนที่ครูจะพูดถึง Object Snap ตัวนี้ครูจะพูดถึง Snap ที่นี่ก่อนนะคะ มันก็ Object Snap เหมือนกันน่ะครูลากมาไว้ตรงนี้ให้ให้ดูนะคะ จะได้รู้ว่าเออนี่มันก็คือแถบเครื่องมือ Object Snap อ่ะครูจะสร้างวัตจะสร้างเส้นตรง Object Snap จะช่วยในการจับวัตถุ Object Snap จะช่วยในการจับวัตถุ จับตรงไหนดูสัญลักษณ์ของมัน อันนี้จับที่ปลาย จับกึ่งกลาง Mid point คือกึ่งคะกึ่งกลาง จับ perpendicular คือตั้งฉาก จับที่ intersection คือจุดตัดนะคะอ่ามันตัดกันตรงไหนจับตรงนั้นแบบนี้เป็นต้น ครูเริ่มค่ะ ใช้คำสั่งลายครูจะจับที่ปลายตรงนี้นะคะ ถ้าครูไม่ใช้ snap เกิดอะไรขึ้นอ่าถ้าครูคลิกตรงนี้อ่านะคะ ครูปลดอทออกก่อนนะคะ ครูคลิกตรงนี้แล้วครูก็มาคลิกที่ปลายนี่ ครูไม่ได้จับ Object Snap นะคะ ขณะนี้ครูคลิกครูสร้างเส้นตรงจากปลายตรงนี้มาสู่ปลายตรงนี้มันได้หรือเปล่าลองดูซูมค่ะอ้าวซูม มันจับไม่จบตรงปลายเห็นไหมคะ แล้วตรงข้างล่างล่ะ เดี๋ยวไปดูซิซูม มันก็ไม่สนิทตรงปลายอีกเหมือนกันเห็นไหมคะ อ้าวครูสร้างใหม่ครูลบวัตถุตัวนี้ออกก่อนนะคะ delete ค่ะ สร้างใหม่ค่ะ สร้างใหม่ของครูใช้คำสั่ง line ค่ะ line นะคะ specify first point จะจับตรงปลายตรงเนี้ย อ้าว เรียก snap endpoint คลิก endpoint endpoint off ปรากฏขึ้นมาแล้ว ตรงนี้ปรากฏคำว่า endpoint off จับที่ปลายนี้ค่ะ คลิกนะคะ แล้วมันถามไปที่ไหนต่อ next point ครูจะไปตรงปลายตรงนี้ อ้าว ครูใช้ snap endpoint ที่นี่ค่ะ คลิก endpoint off off อันไหนของอันนี้ค่ะ endpoint ขึ้นแล้วเห็นไหมคะ ครูคลิกค่ะ อ้าว คลิกเสร็จแล้วเรียบร้อย ครูลองซูมดูซิ ซูม ตรงนี้ติดไหม ตำแหน่งปลายสุดหรือเปล่า ปลายสุดค่ะ ตรงนี้อีกทีหนึ่งค่ะ ตรงปลายสุดนี้ไหมอ้าว ครูคลิกค่ะ ครูก็ครอบเฉพาะปลายนี้ โอเคค่ะ ปลายสุด นั่นแสดงว่า snap เนี่ยเป็นตัวช่วยจับวัตถุให้เราสามารถจับตำแหน่งที่เราต้องการได้ถูกต้อง ทีนี้มาดู Object Snap สถานะโหมดตรงนี้บ้าง ครูก็จะใช้ตรงนี้แทนที่ครูจะมาคลิกที่นี่นะคะ มันใช้ได้ที่นี่ก็ได้ ก่อนที่จะใช้ตรงนี้เรามาเซตก่อน คลิกเมาส์ขวาค่ะ ตรงแถบสถานะเนี่ย setting คลิกเมาส์ขวาแล้ว setting อันอื่นไม่เอาครูเคลียร์ไปก่อน clear all แล้วครูก็เลือก snap end point ครูต้องการ end point ต้องการกึ่งกลางของเส้น mid mid point ครูต้องการกึ่งกลาง ตรงจุดตัด intersection จุดตัด ครูต้องการตั้งฉากเอาครูต้องการแค่นี้ครูตอบโอเคไปค่ะ มาค่ะ ทีนี้ครูจะสร้างเส้นตรงใหม่อีกครั้งหนึ่งครูจะไม่ใช้แถบ snap ที่นี่แล้วขี้เกียจคลิก